ใครเพิ่งมาครั้งแรก 2 3 4 5 6 7 8โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ที่เหลือนี่เป็น FC อาจารย์สุภีร์อยู่แล้วเนาะ มาเป็นประจำนะแต่อาจารย์สุภีร์นี่ขาดไม่ได้ <laughs> ต้องมาทุกปี นะ เพราะว่าอาจารย์สุภีร์นี่ไม่ใช่คนดัง แต่อาจารย์สุภีร์นี่ไปแบบเรียบๆ <laughs> งานมีอยู่ตลอดไม่เคยขาด นะฮะมีงานบรรยายมีอะไร อาตมาไม่ชอบอะไรที่ดังเกินไปก็หวือหวาวูบวาบแล้วหาย ไม่จีรังยั่งยืนนะเรียบๆอย่างเงี้ยดี นะโยมที่ปฏิบัติก็ ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ นะศึกษาเรียนรู้จากการภาวนาของตัวเองนั่นแหละด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆทำไปนะ เพราะงานนี้นี่ นะอาจจะวุ่นวายหน่อยมันจะมีคนงานพม่าเขามาตัดแต่งกิ่งไม้ข้างๆนี่นะ รถอาจจะเสียงดังหน่อยแต่คงไม่เป็นไรเราเปิดแอร์ได้แล้วนะ ไอ้ที่ติดปิดอยู่ก็เพราะว่า ช่วงที่แล้วน้ำมันจะเข้ามันจะข้ามมาอยู่แล้วในถนนกั้นแม่น้ำถนนริมน้ำเนี่ยนะ พาก็ขนของหนีน้ำอุตลุดกลัวมันจะเข้าแล้วขนไม่ทันยกคัดเอาหมดเลยแอร์อะไรที่อยู่ติดพื้นนี่ คอมเพรสเซอร์มันอยู่ข้างนอกนะกลัวมันจะพังก็ยกคัดเอาลงหมด แล้วก็ลืม <laughs> ยกเสร็จแล้วก็ลืมมาเปิดไว้ให้เมื่อวานนี้ ก็เหนื่อยหน่อยเมื่อคืนนี้พายังขนหนังสือกันก็จะเสร็จนะฮะ ขนหนังสือหนีน้ำกันหนังสือเป็นโกดังนะหนังสือวัดวังหินพิมพ์มา จำหน่ายมั่งแจกมั่งอะไรเงี้ยนะแต่เมื่อวานนี้พิมพ์ทีละ 5,000 เล่มจนบัดนี้ยังแจกไม่หมด <laughs> บางเล่มนะ ช่วงหลังๆนี่เหลืออยู่ 3,000 ต่อไปน่าจะทำอีบุ๊กก็พอแล้วคนก็ไม่ค่อยจะอ่านกันแล้วเดี๋ยวนี้ นะ คนไม่ค่อยอ่านหนังสือ นะ ก็ไว้แจกเฉพาะในงานกฐินป่าอะไรเงี้ย โดยเฉพาะงานนี้ก็ พอเสร็จงานนี้ก็จะมีทอดกฐินวันที่19นะใครว่างก็มากันไม่ว่างกันแล้วแต่โยมนะจะไปทอดวันไหนก็ช่างโยมเถอะ พูดให้ฟังเฉยๆนะอันนี้ลงทุนสั่งจอมาเพิ่มอีกจอนึงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวห้องเรียนพระอภิธรรม ใครอยู่ใกล้แถวนี้ยังไม่เคยมาเรียนก็มาเรียนกันนะถ้าภาวนาอยู่แล้วนะ ห้องเรียนพระอภิธรรมจะเปิดชั้นจุลเอก นะเมื่อวานนี้ก็ทาง ร้านเขาก็มาเอาของมาให้ดูแล้วตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ นะ จอเท่าๆกันเนี่ยเล็กกว่านี้ก็ ไม่มัน <laughs> เวลาสอนมันเล็กไป นะ86 นิ้ว บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาเจ้าภาพเอง แต่ขอทำราคามาผ่อนส่งนะ <laughs> เดือนละ 8,000 นะ ทำมาเลย2ผ่อนส่งสัก2 ปีนะเดือนละ 8,000 เดี๋ยวหาตังค์จ่ายเอง เพราะอะไรเพราะว่าอาตมามองว่า อะไรที่มันจะทำให้การทำงานสะดวกลงทุนไปเถอะยังไงก็คุ้ม ทำงานให้พระพุทธศาสนาเนี่ยยังไงพระเจ้าก็ไม่ทิ้งเราหรอก <laughs> นะขอให้ทำ นะไม่ใช่ไปนั่งปลุกเสกเลขยันอะไรอยู่ไอ้อย่างนั้นไปทำงานให้ไสยศาสตร์อยู่งั้นนะวันหนึ่งก็ไปไม่รอดเองแล้วทำงานให้พุทธศาสนาไม่ต้องดัง ไม่ต้องให้โยมรู้จักมากเลยแต่ทำไม่หยุดแค่ลงมือทำแค่นั้นแหละ นะ เดี๋ยวมันมาเองเพราะไอ้ที่เราปรารถนาก็ไม่ได้ปรารถนาเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะ ปรารถนาเพื่อให้การทำงานเผยแผ่มันได้รับความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นอะไรที่ลงทุนไหวก็ยอมลงทุนเป็นอย่างนั้น นะ ไม่ต้องอะไรมากเลย นี่ยังไม่มีสำนักปฏิบัติธรรมไหนในจังหวัดพิษณุโลกที่จัดคอร์สได้ทุกเดือนอย่างที่วัดวังหินทำนะบอกให้ นะ นี่จัดมาทุกเดือน ที่นี่ครั้งหนึ่งที่ศูนย์จิตนาชินวงศ์ก็เดือนละครั้งเหมือนกันจะมีไปมากไปน้อยก็จัดไป5 คนก็จัดไป10 คนก็จัดอะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนในวัดวังหินก็เป็นอย่างนั้นนะคอร์สครั้งแรก5 คนเนี่ยอาตมาจำได้ นะบางคอร์สมีอยู่10 คน5 คนก็บรรยายเหมือนบรรยายให้คนสัก100 คนฟัง10 คนก็บรรยายอย่างนั้น นะไม่เกี่ยว หน้าที่ของเราคือทำหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนา นะยิ่งตอนนี้อาตมายิ่งทำงานง่ายมากเลยขณะที่พูดอยู่ตรงนี้มีคนฟังอยู่ ทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมล่ะชาวไทยในต่างประเทศเขาก็ฟังกัน นะนี่มันทำงานง่ายมากขนาดนั้นนะเพราะในเครื่องมืออะไรทั้งหลายที่มันจำเป็นต้องใช้ก็ต้องลงทุนเป็นอย่างนั้น นะโดยเฉพาะห้องเรียนวิธรรมตอนนี้ท็อปฮิตนะ แปลกมากเลยโยมสนใจเข้ามาศึกษากันเข้ามาเรียน นะมาฟังกัน นะฟังมากกว่าที่อาตมาบรรยายธรรมอีก <laughs> นะเป็นอย่างนั้นก็อาตมาก็เลยมองว่านี่คือคุ้มค่า คุ้มค่าที่จะต้องจ่ายค่าเครื่องบินให้ครูบาอาจารย์มาทุกอาทิตย์คิดดู เฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ 2,000 25,000 ต้องหาตังค์เดือนละ 25,000 จ่ายค่าเครื่องบินค่าแท็กซี่ ค่าอะไรจิปาถะที่จะต้องจ่ายเนี่ยนะในแต่ละเดือน แต่มาก็มองว่า โชคดีจังเลยเรามีโอกาสได้ทำงาน พระในวัดมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ญาติโยมที่มาวัดก็ไม่ได้มา นั่งหาหวยมาขูดต้นไม้อะไรเปล่าประโยชน์นะมาก็มาได้ศึกษาธรรมได้มาปฏิบัติธรรมนี่คุ้มแสนจะคุ้ม นะไม่ได้หวังผลเราก็โยมจะต้องบรรลุมรรคผลนิพพานอะไร อันนั้นบุญใครบุญมันนะบารมีใครบารมีมันหวังอย่างเดียวอย่างน้อยให้โยมได้มีพื้นฐานได้ศึกษาพุทธศาสนาอย่าง เข้าใจอย่างถ่องแท้มันถึงจะรักษาพระศาสนาไว้ได้ นะเป็นอย่างนั้น นะ คุ้มค่าการสร้างวัดมาแล้วปีหนึ่งค่าใช้จ่ายหลายล้านนะวัดวังหิน นะ โยมอาจจะเข้ามันลำบากนะข้างหน้านี่ทำรางน้ำรอบเลยตอนนี้ นะพยายามเร่งทำให้มันเสร็จโยมจะได้สะดวกหน่อยเมื่อก่อนนี้เดินเข้ามาถ้าฝนตกนี้น้ำขังหาทางเดินจะเข้ามาก็ไม่ได้ นะตอนนี้ไม่มีขังแล้วนะทำรางน้ำระบายออกไปตามลงสระใหญ่หน้าวัดนี่นะ ค่าช่างเดียวก็หมดไปเกือบแสนแล้วตอนนี้ นะมันต้องจ่ายอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันแต่ที่จ่ายนี่ไม่ใช่ศูนย์เปล่ามันก็เป็นประโยชน์ กับวัดเป็นประโยชน์กับโยมที่มา ปฏิบัติธรรมกัน นะโยมจะมาทำบุญไม่ทำบุญเนี่ยอาตมาไม่ได้สนใจเลยเพราะ มองว่าขอให้มีกิจกรรม ถ้ามีกิจกรรมเดี๋ยวเงินมาเองโยมเห็นประโยชน์โยมก็ทำเองไม่ต้องบอกด้วยซ้ำ ไม่ต้องมานั่งเรียอะไรกันโยมเห็นประโยชน์โยมก็ทำเอง ไม่เห็นประโยชน์ก็อย่าทำแค่นั้นแหละ นะแต่ถ้าไม่มีกิจกรรม มีวัดเฉยๆพระก็กินกินนอนนอน รอให้โยมมาทำบุญเฉยๆนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแบบนั้นต่อให้มีเงินมากมายมหาศาลก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ได้ทำให้ทำลายตัวเองได้ซ้ำไป อย่างที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้น คอร์สปลุกพระในใจนี่ ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย ตั้งแต่ปี54แล้วจำไม่ผิดนะ นี่68ก็ไปแล้ว เราก็ยังทำกันอยู่ นะปีหนึ่งหลายรอบเชิญครูบาอาจารย์มาหลายรูปหลายท่านเนี่ยนะมาบรรยายธรรม ถูลู่ถูกังกันมา นะเชื่อไหมว่าในแต่ละรอบที่จัด ถ้าจะพูดถึงกำไรขาดทุนนะขาดทุนทุกงาน <laughs> นะ ที่โยมบริจาคก็ไม่พอค่าเครื่องบินครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาด้วยซ้ำ ขาดทุนทุกงานแต่ก็แปลกว่าเราก็ยังทำกันอยู่ได้นะ มูลนิธิวัดวังหินไม่ได้มีเงินไป100 ล้านนะมีเงินอยู่ล้านหนึ่งที่เป็นต้นทุนมูลนิธิเนี่ย แต่ที่เหลือก็แสนสองแสนติดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเอาไว้เพื่อไว้เนี่ยเอาไว้จัดกิจกรรมแปลกว่าไอ้แสนแสนสองแสนนี่จัดกิจกรรมได้ทั้งปี คอร์สทุกคอร์สที่ทำอยู่ นะกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ทำอยู่ในวัด มาจากเงินมูลนิธิที่ทำอยู่เนี่ยนะ ก็ประหลาดดีอาตมาก็เห็นถึงความอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ เงินก็ไม่เคยหมดนะมันก็ยังทำได้ทุกงวดแปลกดีเหมือนกัน นะอันนี้พูดให้ฟัง นะแค่โยมมานั่งสมาธิกันมาสวดมนต์กันมาฟังธรรมกันอาตมาก็มีความรู้สึกว่าคุ้มค่ามหาศาลแล้วนะ อาจจะหลับหลับตื่นตื่นก็ยังดี <laughs> ดีกว่านั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านใช่ไหม นะ อ่ะเดี๋ยวเรา สมาทานศีลนะสมาทานพระกรรมฐานอะไรกันให้เรียบร้อยก่อน นะ
นั่งท่าเทพบุตรเทพธิดานะคะ และเปิดหนังสือหน้า 223 ค่ะ คำบูชาพระรัตนตรัยนะคะ กล่าวพร้อมกันนะคะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปหน้า227ค่ะ คำอาราธนาศีลแปด กล่าวพร้อมกันค่ะมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ หน้าต่อไปเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการลักของผู้อื่น และไม่ใช้ให้ผู้อื่นลัก อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการเสพของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งของความประมาท วิกาลโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นัจจคีตวาทิตะวิสูกะทัสนะ มาราคันทะวิเรปนะธารณะมันธนะ วิภูตนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้องเล่นดนตรีการดูการละเล่น การทัดทรงสวมใส่การประดับการตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับด้วยเครื่องหอมเครื่องทาเครื่องย้อมผัดผิวให้งามต่างๆอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการนั่งนอน บนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอรับเอาซึ่งสิกขาบท8ประการเหล่านี้ ต่อไปหน้า231ค่ะ คำสมาทานพระกรรมฐาน แถบสีดำนะตัวหนังสือทึบนะคะ แล้วก็แปลด้วยกล่าวพร้อมกันค่ะ อิมาหังภควา อัตตะภวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อิมาหังอาจริยะ อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายตัวต่อพระอาจารย์ เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสเมภันเต สัจจิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้เจริญ ขอท่านโปรดให้กรรมฐานแก่ข้าพเจ้า เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานต่อไป อิมายะธัมมานุธัมมปฏิปัตติยา รัตนัตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้มีปัญญาประจักษ์แจ้งในอริยสัจ ได้สัมผัสวิปัสสนาญาณ ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในฉับพลันทันทีด้วยเทอญ กราบพร้อมกัน3 ครั้งค่ะ กราบ กราบ กราบ